สวัสดีครับวันนี้ก็พบกับผมเซลนายครับวันนี้นะครับนายได้มาพามาดูนะครับตัวรถนะครับผมคันนี้นะครับที่เราจะนำส่งมอบให้กับลูกค้าก็คือจะเป็นตัว Spark หนึ่งจุดเก้า นะครับคันนี้ก็ครับก็จะได้ทำการต่อตู้นะครับอันนี้คือต่อตู้รถน้ำแข็งนะครับทางโรงน้ำแข็งอยากจะได้รถสเปคแบบนี้นะครับผมก็ติดต่อเข้ามาทางโชว์รูมนะครับเราก็ได้ต่อตู้นะครับผมแล้วก็ทำช่วงล่างให้นะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับคันนี้มีทำอะไรบ้างครับผม ครับคันนี้นะครับผมช่วงล่างนะครับข้างหน้ายังคงสภาพเดิมนะครับผมตัวนี้นะครับ ส่วนด้านหลังนะครับผมแน่นอนครับว่ารถใช้งานบรรทุกนะครับผมข้างหลังเราก็ได้มีการเสริมแหนบให้กับลูกค้านะครับจัดช่วงล่างให้ใหม่นะครับผมตัวนี้ครับช่วงล่างครับเราเสริมแหนบไปเจ็ดแผ่นนะครับผมแล้วก็ใส่โช้คใหญ่ให้ลูกค้านะครับผมเปลี่ยนโช้คเดิมออกนะครับผมเพื่อสำหรับบรรทุกนะครับผม ครับผมและไฮไลท์นะครับก็คือในส่วนของตู้น้ำแข็งนะครับผมโดยปกติทั่วไปแล้วตู้น้ำแข็งที่ลูกค้าไปต่อหรือว่าซื้อมาใช้งานมันจะเป็นตู้เหล็กนะครับส่วนตัวนี้ครับผมตู้นะครับภายในของเขานะครับ อ่าเราจะทำด้วยเลสนะครับผมอ่าเดี๋ยวไปดูภายในตู้นะครับ อ่าตัวนี้นะครับจะเป็นเลสทั้งหมดเลยนะครับข้อดีของเลสนะครับคือไม่เป็นสนิมนะครับเพราะว่ารถน้ำแข็งเนี่ยน้ำละลายครับน้ำกัดกร่อนอยู่ทุกวันนะครับผมก็จะทำให้เกิดสนิมผุพังได้ง่ายครับแต่ตัวนี้นะครับผมก็คือจะเป็นเลสทั้งหมดเลยนะครับผมสเปคนี้นะครับซื้อไปใช้งานคุ้มค่าคุ้มราคานะครับผมคุ้มมากๆเลยนะครับผมอยากได้รถใช้งานประเภทไหนนะครับหรือจะให้ต่อแบบไหนครับก็สนใจติดต่อเข้ามาทางอีซูซุเฮียบหวนได้เลยครับผม สำหรับคันนี้นะครับผมราคาเงินสดเขาก็อยู่ที่ ห้าแสนหนึ่งหมื่นห้าพัน บาทนะครับก็คือเป็นตัวตอนเดียวหัวกระสือนะครับผมยังไม่รวมตู้เบ็ดเสร็จรวมทั้งหมดนะครับผมถ้าลูกค้าสนใจนะครับรถไม่ว่าจะเป็นตอนเดียวนะครับสเปคแคปสี่ประตูหรือว่า อีซูซุ มิว เอ็กซ์ นะครับก็สนใจนะครับโทรสอบถามข้อมูลรายละเอียดได้ที่เบอร์โทร ศูนย์ สี่ สอง สอง หนึ่ง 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 นะครับหรือที่เพจ Facebook อีซูซุเฮียบหวนมิลเลอร์อุดรธานีนะครับผมครับขอบคุณครับสวัสดีครับ